Hi สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่นอร์เวย์นะคะ อยู่กับคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมายืนงงในดงหิมะนะคะ วันนี้เราก็อยู่ท่ามกลางพายุหิมะลงนะคะ ทุกคน อยู่รอบๆสิคะพายุหิมะลงนะคะ ทุกคน ก็หนาวก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะอุ้ยต้องหันหลังให้ลมนะคะ ทุกคน หันหลังให้ลมก่อน ดูสิเขายังพาสุนัขไปเดินเล่นอยู่นะคะ ทุกคน <laughs> โอเคนะคะ วันนี้จะพาดูหิมะนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยืนงงในดงหิมะ in ออสโลนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไปจะพาไปดูบรรยากาศหิมะตกนะคะ ลุยหิมะกันค่ะ เดี๋ยวสิเขาพาสุนัข <laughs> นี่เป็นหน้าที่ของคนเลี้ยงสุนัขนะคะ ทุกคน เขาต้องพาสุนัขเดินออกกำลังกายไม่ว่าฝนตกแดดออกหิมะจะตกนะคะ คือเป็นหน้าที่นะคะ ทุกคน ต้องมีใจรักที่จะเลี้ยงเขานะคะ วันนี้ก็หิมะตกแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ทุกคน โอ้ my god หิมะตกแต่เมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นดูสิคะก็หนามากๆเลยนะคะ หนามากแล้วค่ะ ก็ดูแต่ดูตรงนู้นเลยนะคะ ดูตรงนู้นเลย ว่ามันจะหนาขนาดไหนโอ้ <laughs> เดินลื่นอยู่นะคะ <laughs> เป็นปุยสวยงามค่ะตอนตกใหม่ๆก็สวยนะคะ ทุกคน ตกใหม่ๆก็สวยดูสิคะ ความสูงเพิ่งตกเมื่อคืนนี่ค่ะ ตกเมื่อคืนนี้ ทีนี้เขาก็จะมีรถเล็กๆกวาดหิมะนะคะ ข้างล่างเราก็จะเป็นที่จอดรถของเรา วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้ห้าหกองศานะคะ ทุกคน ห้าหกองศาอ่า <laughs> ฮัลโหล Hi โอ้ my god เดินมาทางนี้มันก็จะไอ้นั่นหน่อยนะคะ เดินมาทางนี้หิมะก็จะเต็มหน้าเลยนะคะทุกคน โอ้ my god คือลมมันพัดมาจากทางนี้ทางนู้นจะเป็นทะเลนะคะ Hi ทางนู้นจะเป็นทะเลค่ะ ตรงนี้เขาจะมีรถหิมะกวาดเห็นไหมคะ ก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แต่ก็ยังลื่นอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเราใส่รองเท้าไม่ใช่ใส่รองเท้าลุยหิมะนะคะทุกคน มันก็จะมีลื่นนิดหน่อย มันเป็นรองเท้าเอ่อหน้าฝนค่ะ ทางนู้นก็เป็นหิมะ ดูสิหิมะสูงไม่สูงก็ประมาณนี้แหละค่ะ ฟุตหนึ่งได้นะคะทุกคน โอเคนะคะ เราก็จะพาขึ้นบ้านแล้วค่ะ เราไม่ค่อยหนาวนะคะ เพราะว่าเราเตรียมพร้อมทุกอย่าง ดูทางขึ้นบ้านของเรานะคะทุกคน ทางขึ้นบ้านของเราเนี่ยลมมันพัดตีหิมะมาฝั่งนู้นพอดีเลย มันก็เลย หิมะเลยมากองอยู่ตรง ตรงบันได ตรงบันไดพอดีเลย เออ เต็มเลย เต็มรองเท้าเลยค่ะ เราไม่เอาเข้าบ้านนะคะ ดูสิ เนี่ย หน้าบ้านนะเนี่ย โอเคนะคะทุกคน วันนี้ก็พาดูแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าบ้านด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านของเรานะคะทุกคน ไม่ได้เอารองเท้าคนมาค่ะ ออกไปไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ดูสิหิมะเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ หิมะเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ ออกไปไม่ได้ถ้าออกไปรองเท้าเปียก แต่ตรงนี้ไม่มีเพราะว่าลมทางโน้นมันแรงค่ะ ลมทางโน้นมันแรง เราไปดูใน กระจกกันนะคะทุกคน นี่ก็ด้านในนะคะ ด้านในของเราจะยี่สิบสี่องศานะคะวันเนี้ย ใช่ ของเราจะยี่สิบสี่องศาค่ะ นี่ข้างนอกก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ส่วนทางนู้นก็ท่าเรือค่ะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ วันนี้ลมแรง เดี๋ยวนะคะ ดูลม ลมก็จะแรงจะพัดมาทางนี้เลยค่ะ พัดหิมะพัดลมมาทางนี้เลย โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ คลิปนี้เดินงงในดงหิมะนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ